สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการพันทอล์ค สำหรับวันนี้ ก็จะมาเล่าเรื่อง เด็กชายบัวลอย ซึ่งชาติก่อนเป็นงูเหลือม ซึ่งเป็น เรื่องเล่าต่อๆกันมาของจังหวัดอุบลราชธานี และเป็นข่าวเป็นที่ติดตามกันอย่างกว้างขวางสำหรับเรื่องเด็กชายบัวลอย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นางหนูพุกภรรยาของนายตา ชาวตำบลหนองแซงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งแกมีอาชีพ ขายขนมจีน ได้ตั้งครรภ์ลูกคนที่แปด เมื่อครบกำหนดแล้วแกก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นลูกชายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ลูกคนนี้มีลักษณะผิดประหลาดไม่เหมือนทารกแรกเกิดทั่วไป คือผิวหนังทั้งตัวเป็นลายตารางสีแดง พาดกันเหมือนขนมเปียกปูน หรือคล้ายๆผิวปลาช่อนขอดเกล็ด ลายประหลาดนี้มีตั้งแต่ใบหน้ามาถึงสะดือ ส่วนลายนี้จะมีสีค่อนข้างอ่อนจาง ตั้งแต่สะดือลงมาถึงข้อเท้าจะเป็นสีเข้ม โดยความเข้มจะไล่จากสะดือลงมาและจะมาเป็นสีเข้มจัด ตรงบริเวณหน้าแข้ง พ่อแม่ได้ตั้งชื่อเป็นมงคลให้ว่าบัวลอย เมื่อเด็กชายบัวลอยเจริญเติบโตพ้นวัยทารก ลายสีแดงต่างๆตามตัวก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งลักษณะเหมือนเกล็ดปลาช่อนเริ่มเห็นชัดคล้ายเป็นเกล็ดงูเหลือมเซลล์ผิวหนังตรงบริเวณเกล็ด แห้งแข็งคล้ายหนังงูลอกคราบเวลาเอามือลูบบบริเวณที่เป็นเกล็ดผิวจะหลุดร่วงออกมาได้เหมือนแผลตกสะเก็ดทั่วไป นอกจากเด็กชายบัวลอยจะมีลักษณะแปลกประหลาดบนเนื้อบนตัวตั้งแต่กำเนิด เด็กชายบัวลอยยังมีกิริยาซึ่งผิดปกติธรรมดาของเด็กทั่วไปนั่นคือเมื่ออายุได้สองขวบกว่าเดินได้คล่องแคล่วเวลาจะขึ้นลงบันได เด็กชายบัวลอยจะไม่ขึ้นลงเหมือนเด็กทั่วไปหากจะนอนพังพาบกับพื้นแล้วถลายตัวเองลงไปทีละขั้นโดยเอาหัวลงไปก่อน จนกระทั่งถึงพื้น ส่วนเวลาขึ้นบันไดก็จะถลายตัวเองขึ้นไปในลักษณะเดียวกัน แม้เวลาจะนอน เด็กชายบัวลอยก็นอนไม่เหมือนเด็กอื่นคือจะหาราวไม้หรือราวระเบียงเป็นที่เกี่ยวขาห้อยหัวลงมา ลักษณะการขึ้นลงบันไดตลอดจนท่านอนของเด็กชายบัวลอย เป็นลักษณะเดียวกับงูเลื้อยไม่มีผิด ตอนแรกๆพ่อกับแม่ก็ดุด่าห้ามปรามไม่ให้บัวลอยแสดงกิริยาเช่นนั้น แต่เพราะคิดว่าเป็นเด็กคงเล่นสนุกหรือทำอะไรแผลงๆ จึงไม่ดุด่าว่ากล่าวและเฆี่ยนตีแต่อย่างไร บัวลอยก็ยังทำกิริยาท่าทางเหมือนเดิมไม่ยอมเปลี่ยน จนพ่อแม่อ่อนใจจำต้องปล่อยให้เด็กชายบัวลอยแสดงกิริยาพิลึกพิลึกตามที่เขาชอบต่อไป เพราะห้ามอย่างไรก็ไม่ฟัง เมื่อเด็กชายบัวลอยเติบโตขึ้น การแสดงกิริยาท่าทางเหมือนงูดังกล่าวก็ค่อยๆหายไป ทั้งนี้อาจเนื่องจากได้อยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่และพวกพี่ๆ เรียนรู้จดจำกิริยาท่าทางอันเป็นปกติของมนุษย์ทั่วไป การเคลื่อนไหวแปลกๆจึงได้เลือนหายไป แต่บางครั้งมีใครมาขอให้เขาแสดงท่าทางคล้ายงูให้ดู เด็กชายบัวลอยก็จะแสดงให้ดูทันที และทำได้อย่างคล่องแคล่ว เพราะมีความเคยชินอยู่ก่อนแล้ว ความวิตกกังวลอีกอย่างของนายตาและนางหนูพุก ก็คือผิวพรรณของบัวลอยซึ่งไม่เหมือนพวกพี่ๆและเด็กทั่วไป ผิวที่แตกเป็นเกล็ดคล้ายๆงูเหลือมนั้น ทั้งสองไม่รู้ว่าเป็นอะไรและเกิดจากอะไร ทำให้พ่อแม่หวั่นวิตกว่าจะเป็นโรคผิวหนังร้ายแรง เพราะรอยแตกเป็นเกล็ดนั้นไม่ยอมหายสักที ดังนั้นทั้งสองจึงพาเด็กชายบัวลอยไปหาแพทย์ เพื่อขอให้ตรวจดู ซึ่งประจำอยู่ที่สถานีอนามัยเลิงนกทา สอบถามนายตากับนางหนูพุกว่า มีญาติพี่น้องคนใดที่มีผิวหนังผิดปกติลักษณะเดียวกันนี้ หรือไม่ เพราะอาจเป็นโรคติดต่อจากกรรมพันธุ์ก็ได้ ทั้งสองยืนยันว่า พ่อแม่พี่น้องของตนทั้งสองฝ่าย ไม่มีใครมีผิวหนังลักษณะเช่นนี้แม้แต่คนเดียว หมอจึงให้ยามาทาดูก่อน บัวลอยทายาโรคผิวหนังจนหมดตลับ ก็ไม่ปรากฏผลอะไรเลย ผิวหนังที่แตกเป็นลายงูนั้น เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น พ่อกับแม่เห็นว่ารักษาไม่บังเกิดผล และลูกไม่มีอาการเจ็บปวดใดอย่างใด จึงไม่คิดที่จะหาทางรักษาอีก ความเปลี่ยนแปลงที่น่าสังเกตอีกคือนานๆครั้งเกล็ดตามเนื้อตามตัวของบัวลอยก็จะหลุดลอกออกไปเสียทีหนึ่งคล้ายๆกับการลอกคราบของงูไม่มีผิด นี่ก็เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปจนกระทั่งบัวลอยมีอายุได้สามขวบ เริ่มพูดได้ เขาก็เจริญวัยเป็นปกติดีทุกอย่าง เพียงแต่เนื้อตัวแตกระแหง เป็นลายเกล็ดงูเกือบจะทั่วทั้งร่างเท่านั้น โดยเฉพาะที่หน้าแข้งจะมีลายชัดเจนมาก คนที่เพิ่งเห็นก็จะนึกว่าเป็นโรคผิวหนัง มักจะรีบถอยออกมา เนื่องจากกลัวจะเป็นโรคติดต่อ แต่พ่อแม่ก็ยังรักยังเอ็นดูเด็กชายบัวลอยเช่นเดียวกับลูกคนอื่นๆ ไม่ได้นึกรังเกียจเดียดฉันแม้แต่น้อย วันหนึ่งที่วัดโพธารามได้จัดงานบุญประจำปีขึ้น นายตาไปเที่ยวที่งานนั้นพร้อมกับพาเด็กชายบัวลอยไปด้วย เมื่อถึงบริเวณงานก็ปล่อยให้บัวลอยวิ่งเล่นที่ลานวัด ซึ่งมีผู้คนเดินไปมาพลุกพล่าน ขณะที่เด็กชายบัวลอยกำลังวิ่งเล่นอยู่นั้น มีชายสูงอายุคนหนึ่งเดินผ่านมา พอบัวลอยเห็นหน้าชายสูงอายุคนดังกล่าว ก็หยุดวิ่งเล่นทันที แล้วจ้องมองหน้าเขม็งด้วยสายตาโกรธแค้นทั้งๆที่ เพิ่งเห็นหน้ากันเป็นครั้งแรก แล้วเด็กชายบัวลอยก็วิ่งไปกระตุกชายผ้านุ่งของชายสูงอายุตะโกนต่อว่าด้วยเสียงอันดัง เฒ่าเหี่ยวใจร้าย เฒ่าเหี่ยวใจร้าย ชายสูงอายุคนนั้นมีชื่อว่าเหี่ยวจริงๆเสียด้วย รู้สึกงงงันที่จู่ๆมีเด็กตัวเล็กๆว่าร้ายใส่ตน พอดีนายตาเห็นลูกเข้าไปพูดจาไม่ดีกับผู้ใหญ่ ประกอบกับรู้จักคุ้นเคยกับเฒ่าเหี่ยวมาก่อน จึงรีบดึงตัวบัวลอยกลับมา พลางขอโทษขอโพยแทนลูก ตาเหี่ยวก็หัวเราะไม่ถือไม่สาแล้วเดินจากไป เวลานั้นนายตาผู้เป็นพ่อยังไม่สะกิดใจอะไร อุ้มบัวลอยเดินออกมาเที่ยวงานต่อไป กระทั่งเห็นสมควรแก่เวลาแล้ว จึงพาลูกกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน นั่งพักพอหายเหนื่อยแล้ว เกิดนึกสงสัยขึ้นมาว่าทำไมบัวลอยจึงแสดงกิริยาวาจาก้าวร้าว กับผู้ใหญ่คือตาเหี่ยว จึงเรียกบัวลอยมาซักถาม สาเหตุที่ไปต่อว่าตาเหี่ยวเช่นนั้น บัวลอยก้มหน้านิ่งอยู่ครู่หนึ่ง จึงได้เงยหน้าขึ้นมา บอกกล่าวเรื่องราวที่ทำให้ นายตาถึงกับตะลึงและคิดไม่ถึงว่าลูกน้อยๆของตนจะพูดเรื่องราวออกมามากมาย ซึ่งเป็นพิสดารอันเป็นที่เหลือเชื่อ เด็กชายบัวลอยได้เล่าว่าเมื่อชาติก่อนเขาเกิดเป็นกวางตัวเมีย พออายุได้สิบห้าปีก็ถูกนายพรานยิงตายที่ภูหินปูน ซึ่งอยู่เลยจากถ้ำอ่างน้ำจางขึ้นไป หลังจากตายแล้ววิญญาณได้ล่องลอยไปในป่า ได้ไปพบกับ ผีเจ้าศรีสงคราม ผีเจ้าศรีสงครามเป็นผู้มีอำนาจมีฤทธิ์ในป่าแถบนั้น ผีเจ้าศรีสงครามสั่งให้ไปเกิดเป็นงูตัวเมีย ตอนไปเกิดเป็นงูจำได้ว่าเข้าไปทางปากแม่งู เมื่อเกิดแล้วก็อยู่ในถ้ำอ่างน้ำจาง พร้อมกับงูเหลือมใหญ่หลายตัว นอกจากจะมีงูเหลือมอยู่แล้ว ยังมีเสือร่วมอยู่ในถ้ำด้วย แต่ไม่ทำอันตรายต่อกัน ต่างฝ่ายต่างอยู่ งูเหลือมใหญ่ทั้งหมดทำหน้าที่เฝ้าสมบัติอันล้ำค่า โดยเฉพาะมีพระพุทธรูปอยู่หลายองค์ ครั้นเมื่อโตเป็นงูใหญ่ เกิดรักใคร่กับงูหนุ่มตัวหนึ่ง จนกระทั่งตั้งท้อง เวลาออกไปหากิน ก็จะแยกกันไป ที่หากินตามปกติ คือบริเวณห้วยอ่างน้ำจาง ซึ่งเวลานั้นน้ำในห้วยมีมาก และตรงกับปลายฤดูฝน มีธารน้ำไหลหลายสายซอกซอนลงมาจากยอดเขา ตนจึงไปนอนพาดขวางทางน้ำเหล่านั้น ในช่วงที่เป็นที่แคบๆ เพื่อหลอกสัตว์เล็กๆ พวกกระรอกกระแต สัตว์เหล่านั้นคิดว่าเป็นท่อนไม้ หรือคันดิน จึงไต่ข้ามเพื่อไปอีกฝั่งหนึ่ง ตนก็ได้จับเป็นอาหารเสีย เด็กชายบัวลอยเล่าเรื่องอดีตชาติของตน ให้พ่อฟังอย่างตะกุกตะกักตามภาษาเด็ก อาศัยว่าคอยซักถามจึงพอประติดประต่อเรื่องราวได้อย่างชัดเจน บัวลอยเล่าต่ออีกว่า วันที่พบกับเฒ่าเหี่ยวนั้น ตนออกไปหากินที่อ่างน้ำจางเช่นเดิม โดยนอนขดตัวรอให้สัตว์มากินน้ำ ขณะที่นอนเงียบๆอยู่นั้น หมาพรานสองตัวก็เข้ามาถึงตัว และเห่าเสียงขม ทำท่าจะกัด ตนจึงเตรียมต่อสู้ ไม่มีความหวาดกลัวใดๆ ทั้งยังคิดจะจับหมาพรานสองตัวนั้นกินด้วยซ้ำ ขณะที่งูเหลือมหรือเด็กชายบัวลอยเตรียมต่อสู้กับสุนัขสองตัว คืออีแตนกับอีแดง สุนัขไทยที่ถูกฝึกให้ไล่ล่าสัตว์ขนาดเล็กของพรานเหี่ยว พรานเหี่ยวก็เดินลุยน้ำมายังงู ในมือถือพร้ามาด้วย พรานเหี่ยวต้องการฆ่างูเพื่อเอาไปกิน งูก็เตรียมต่อสู้ด้วยสัญชาตญาณ เด็กชายบัวลอยเล่าต่ออีกว่า ตนกัดพรานเหี่ยวเข้าที่บ่า ส่วนพรานเหี่ยวใช้พร้าฟัน ทั้งสองฝ่ายสู้กันนาน แต่ก็ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะ พรานเหี่ยวยอมเป็นฝ่ายเลิกลาเดินกลับไปก่อน ส่วนตนกลับไปที่ถ้ำอ่างน้ำจาง และดื่มน้ำที่ปากถ้ำแล้วนอนพักผ่อนด้วยความอ่อนเพลีย แต่พรานเหี่ยวไปแล้วกลับมาอีก คราวนี้พาเพื่อนมาด้วยสองคน คือนายโบ ดอกบัว กับนายสาพิมพาพ มาถึงบริเวณที่สู้กับงู ไม่พบงูพอดีได้ยินเสียงสุนัขเห่างูหน้าถ้ำอ่างน้ำจางทั้งสามคนก็ตามไปจนกระทั่งพบงูเหลือมนอนขดอยู่ เด็กชายบัวลอยเล่าต่ออีกว่าขณะที่เป็นงูนั้น ตนยังคิดเสียใจที่ไม่ควรมาอยู่นอกถ้ำ หากเข้าไปอยู่เสียในถ้ำก็คงจะปลอดภัย ทว่าตอนนี้สายเกินไปแล้ว นายโบใช้เชือกทำบ่วงนาคพยายามจะรัดคอ ตอนแรกตนเองหลบทัน แต่พอคล้องครั้งที่สองก็หลบไม่ทัน เลยถูกรัดคอ จนแน่นรู้สึกภายในจุกเสียด แล้วความรู้สึกก็ดับวูบลงไป หลังจากที่ตายไปแล้ว วิญญาณได้แยกออกจากร่าง เฝ้ามองดูพรานเหี่ยวกับเพื่อน ใช้เชือกลากงูไปตามทางเดิน โดยมีพรานเหี่ยวเดินตามคอยระวังหลัง เพราะกลัวงูเหลือมตัวผู้จะตามมาแก้แค้น ขณะที่วิญญาณติดตามคณะล่างู ซึ่งท่าทางดีใจที่ล่างูใหญ่มาได้ ตนมีความรู้สึกสงสารร่างไร้วิญญาณของตนมาก เนื่องจากเส้นทางที่ผ่านเป็นทางขรุขระ มีตอไม้และหนามตลอด ทำให้ผิวหนังฉีกขาดหลุดลุ่ย จนกระทั่งมาถึงเถียงนาของพรานเหี่ยว ที่นั่นมีคนอยู่หลายคนรออยู่ จากนั้นพวกเขาก็ได้ผ่าท้องงูเอาไข่ออกพร้อมกับเครื่องในแล้วถลกหนังออกก่อนจะหั่นลำตัวเป็นท่อนๆเอาลงไปต้มในหม้อดินขนาดใหญ่เป็นบางส่วนพอเนื้อสุก ก็ตักขึ้นมาแบ่งกินกันอย่างอร็ดอร่อย ระหว่างที่กินเนื้องูต้มอยู่นั้นมีชายคนหนึ่งท่าทางเรียบร้อย เดินเข้ามาและร่วมกินงูต้มกับเขาด้วยพอชายคนนี้กินแล้วได้ถือเนื้องูท่อนขนาดศอกเอากลับไปด้วยสองท่อน ชายคนนี้ก็คือนายตาผู้เป็นพ่อของเด็กชายบัวลอยนั่นเอง เด็กชายขนาดเป็นวิญญาณงูพอเห็นนายตาก็เกิดความรู้สึกถูกชะตาชอบขึ้นมาทันทีเมื่อนายตาเดินกลับบ้านตนจึงเดินขึ้นไปขดอยู่ใต้ต้นมะพร้าว เพราะจะตามเข้าไปในบ้านไม่ได้เนื่องจากมีชายร่างใหญ่ท่าทางดุร้ายไม่ให้เข้าไปในเรือน เวลาผ่านไปไม่นานก็มีผู้หญิงเดินลงมาจากเรือนตนก็รู้สึกเฉยๆ กระทั่งมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เดินลงตามมาอีก พอเห็นผู้หญิงคนนี้ก็รู้สึกรักชอบอยากอยู่ใกล้ๆเขาพอผู้หญิงคนนั้น กำลังจะอ้าปากดื่มน้ำตนจึงพุ่งเข้าทางปาก แล้วความคิดก็ดับวูบลงผู้หญิงคนนี้ก็คือนางหนูพุกแม่ของเขาเอง สำหรับเรื่อง เด็กชายบัวลอยเด็กชายที่เป็นงูเหลือมในชาติที่แล้วเริ่มต้นจากการพูดต่อๆเล่ากันมาจนกระทั่งเป็นข่าวกระจายออกไปอย่างกว้างขวางของเมืองอุบลราชธานี ท่านผู้ฟังก็ต้องใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณบทความของอาจารย์มงคลมนัสที่นี้ด้วยนะครับ รายการพันทอล์คขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ